รีวิวพริกหยวกคุณยายปลูกเองหลังบ้าน แหมเสียงหยำกบกับ เป็นจังไหนเนี่ย
แซ่บอีหลี โอ้ยเผ็ดอยู่เด้อ
เมื่อนี้ผมสิมารีวิวพืชผักสวนครัวของยายยงอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อพืชผักสวนครัวของยายยงที่อยากจะรีวิววันนี้คืออะไรรู้ไหมทุกคน
เบิ่งพี่น้อง
นั่นคือพริกหยวก
พูดน่ะ
ปาดพริกหยวก
เบิ่งเนี่ย
โคตรสวยเลยครับ ทุกคนอันนี้คือเราปลูกกินเองนะครับ ทุกอย่างเป็นออร์แกนิกหมดนะครับออร์แกนิกว่าสั่นรสชาติเป็นยังไงครับ คุณยาย
หวาน
หวานจ้อยๆเลยใช่ไหมไหนลองดูซิว่าหวานจริงไหมไหนคุณยายต้องชิมแล้วแหละ คาต้นเลยคาต้นบอนางลงคาต้นเลย
ให้มันชิม
บอนางลงคาต้นยายต้องนางลง
บ่
นางลงนางลงมันหวานจ่อยๆเลยไหนดูซิว่าหวานจริงไหมนะครับ บอเอาเครื่องอันเครื่องเม็ดเครื่องเม็ดเครื่องเม็ด รีวิวแม่พี่น้องมันออร์แกนิกไงแบบไม่ต้องล้างเลยสามารถกินได้เลยไงเพราะเราไม่ได้ใส่สารเคมีไง
ผู้ใดสิออย
สามารถกินคาต้นได้เลยเอาเลยยายกัดเข้าไปกัดเข้าไปหวานเลยรีวิวพร้อมกัดคาต้นเออเอาเบิร์ดต้นได้สัตว์เอาเบิร์ดหน่วยนั่นรีวิวพริกหยวกคุณยายปลูกเองหลังบ้าน แหมเสียงหยำกบกับ เป็นไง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  เป็นจังไงเนี่ย
แซ่บอีหลี
เอาแซ่บอีหลีบ่
ผู้ใดบ่เสียมากินเบิ่งเด้อ
เอาคือบ่เผ็ดว่ะ
ผู้ใดบ่เสียมากินเบิ่งเด้อพี่น้องนี่จงไว้ให้
บ่เผ็ดบ่ บ่เผ็ดเอลติ๊ก รีวิวพริกหยวกฉบับพี่สาวของฉัน รีวิวคาต้นเลยจ้ะทุกคนจ๋ากัดไปเลยหนึ่งเอาเครื่องหน่วยเครื่องหน่วย เป็นยังบ่เผ็ด
บ่เผ็ด
บ่เผ็ด
ถ้าเผ็ดหนาบ่เป็นจังซี่ราคาเราเมื่อกี้
เออ เอารีวิวรีวิวเร็วเร็วเร็ว
ไม่ได้งามๆ
เออคาต้นเลยคาต้นเลย บ่เผ็ดเด้อเมื่อกี้เอวบอกบ่เผ็ดแล้วเดี๋ยวมันสิบ่ตรงบ่เผ็ดบ่เผ็ดบ่เผ็ด
คำเดียวเลยเนาะ
พริกหยวกมันหวานเออเบิ่งแน่
บ่เผ็ดอีหลี
คำเดียวคำเดียว ปาด ปาด
อ๋ออันนี้มันตุ๊กติ๊กผ้าสวบอยู่แล้ว
บ่เผ็ดบ่เผ็ดบ่เผ็ดเผ็ดหนาบ่เผ็ดห้ามเผ็ดหนาเผ็ดบ่เผ็ด
เปรี้ยว
พูดมาว่าไม่เผ็ด
ไม่ไหวแล้ว
อย่าคาย เอ้มันมารีวิวพริกหยวกให้นะ เร็วๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผมรีวิวพริกหยวกฉบับยายบันเขาเจ้าเขาเจ้าเขาเจ้าหลบไปเขาเจ้ามานี่
ไอ้ยงมีแป้งหมาบ่
มารีวิวพริกหยวกก่อน
แป้งมัดบ่
พริกหยวกแซ่บแซ่บ
ไอ้จุ่มแห้งไรเส้นที่เขาเส้น เส้นที่เขาดัก
พริกพืชผักสวนครัวบ้านนี้นะครับย้ำอีกทีว่ากินได้สวยมากนะครับ
มันก็
ไม่เป็นออร์แกนิกนะครับยายบ้านกินข้าวต้นเลย มันหวานว่าสั้นหวานแห้งอุ้ยนี่พี่น้องเพิ่นกะว่าหวานยายโยงกับซิมเมลูตีกับซิมไทยซิมดูอยากเบิ่ง reaction ในว่าน้ำมันหวานแท้บ่
หน่อยบ่
บ่หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่เลือกเอาเลยหน่วยใดก็ได้นี่เบิ่งพี่น้องเอ้ยพืชผักสวนครัว
ที่บ่
แม่นมันกินกัดเบิดหน่วยเลยค่ะนี่มันน้อยเกินไปเบิดหน่วยเบิดหน่วย ยายโยงกับบ่เผ็ดตุกติกกับบ่เผ็ด
โอ้ยเผ็ดอยู่เด้อ ผู้ใดมาบ่เผ็ด
บ่เผ็ด
ฮะ นี่บักทั่วปลูกเองคืออยู่นี่ปลูกไว้หั่น